มันมันขึ้นมาแล้ววึ่งเลยร้องไม่ทัน <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับเพลงนี้นะฮะ ฮัลโหลครับทุกคน สำหรับเพลงนี้นะครับก็ อ่าเป็นศิลปินที่ไว้ชื่นชอบนะ รู้ไหมว่าใคร
สิงโต
ฮะ
สิงโตนำโชค
รู้ไหมว่าใครไว้ชื่นชอบใครอ่ะศิลปินอ่ะ ที่ไว้ให้สัมภาษณ์บ่อยๆปั๊บ
โป๊ะ ปั๊บ ปั๊บ
เออของปั๊บนะครับผม ก็เป็นเพลงช้าๆนะครับผมความหมายดีๆนะ ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ไบร์ทชอบมากๆแต่ไม่มีโอกาสได้ร้องได้ร้องวันนี้นะครับผม ก็ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ โอเค บอกว่ามันเลย <laughs> โอเคได้ยังได้ยัง เอาใหม่แล้วนะ